เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ถ้านักเรียนจะรวม จะรวม redox ฝั่งนี้นักเรียนต้องคูณอะไรคะ คูณอะไรตลอด คูณสองตรงนี้จะกลายเป็นอะไรลูก หก ตรงนี้ต้องคูณอะไรตลอด คูณสาม หกกับหกมันถึงจะทำไมกันได้ ตัดกันได้ โอเคนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม หาเลขออกซิเดชันค่ะ เอ็ม จี ใส่ ศูนย์ ซี แอล ใส่อะไรลูก ศูนย์ ตัวนี้บวกอะไรคะ สอง ตัวนี้ลบอะไรคะ ลบหนึ่ง ทันไหมเนี่ย อ่ะ เอ็ม จี จากศูนย์เป็นบวกสอง เลขออกซิเดชันทำไมจ๊ะลูก เพิ่ม ซี แอล จากศูนย์เป็นลบหนึ่ง เลขออกซิเดชันทำไมคะ ลด อ่ะ ช่วยครูแล้วนะ ครูขี้เกียจพูดแล้ว ออกซิเดชันค่ะ ครึ่งออกซิเดชันดึงอะไรมาเขียนคะ คู่เพิ่มหรือคู่ลด คู่เพิ่มค่ะ ดึงใครมาคะ เอ็ม จี และผลิตภัณฑ์ได้เป็นอะไรจ๊ะ เติมอะไรจ๊ะ เติมอะไรจ๊ะ อิเล็กตรอน เติมกี่อิเล็กตรอนพูดมาเลย ฝั่งไหน สองอิเล็กตรอนฝั่งผลิตภัณฑ์ ครึ่ง reduction ค่ะ เขียนค่ะ ใส่อะไรคะ ซี แอล ห้อยสองค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์เป็นอะไรนะคะ สอง ซี แอล ลบ คำถามคือทำไมแกมีสองด้วยครูปา เพราะว่าไม่งั้นอะตอมซ้ายขวาจะเท่าไหม ไม่เท่าต้องดูอะตอมก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาเช็คประจุค่ะเอาละค่ะ พอใส่มาแบบนี้ อิเล็กตรอนเติมฝั่งไหน กี่ตัว กี่ตัว ตัวเดียวไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้มีลบสองเห็นป่ะ ฝั่งนี้มีสองตัว แสดงว่ามีลบสอง ฝั่งนี้มีเท่าไหร่ ศูนย์ ทำไงถึงจะเท่ากัน ต้องเติมกี่ตัว สองอิเล็กตรอน เห็นไหมว่าสมการนี้ดุลแล้วรวมกันได้เลยเห็นไหมคะ อ่ะ ตัวออกซิไดซ์ค่ะ ตัวไหนคะ บอกชื่อมา ซี แอล ห้อย สอง ตัว reduce คือใครคะ เอ็ม จี คล่องยังเนี่ย พอได้ยัง ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ หาเลขออกซิเดชันค่ะ แซด เอ็น เป็น ศูนย์ H บวก หนึ่ง แซด เอ็น บวกอะไรคะ บวก สอง และ H ห้อยสอง เป็น ศูนย์ เลขออกซิเดชันเปลี่ยนคือใครคะ แซด เอ็น อย่างนี้เรียกว่าตัวเพิ่ม H ห้อยสอง อย่างนี้เรียกว่าตัวลด อ้าว ครึ่งออกซิเดชันเขียนยังไงบอกมาเร็ว เอาครึ่งเพิ่มหรือครึ่งลดมาเขียน ครึ่งเพิ่มได้เป็นอะไรคะ แซด เอ็น แล้วได้เป็น แซด เอ็น กี่บวก สองบวก เติมอะไร อ่า เติม สอง อิเล็กตรอน ต่อไปค่ะ ครึ่ง reduction ค่ะ ดึงอะไรลงมา สองอะไรคะ H บวก ฝั่งนี้ได้อะไรคะ H ห้อยสองที่เป็นแก๊ส เติมอะไรคะ สองอิเล็กตรอนฝั่งไหน ฝั่งสารตั้งต้น อ่า ตัวออกซิไดซ์คือใครคะ ตัวออกซิไดซ์คือใครคะ ตัวออกซิไดซ์คือสารตั้งต้นของปฏิกิริยา reduct อะไร reduction เลขสองต้องเอามาไหม ไม่ต้องค่ะ เลขสองก็เป็นสัมประสิทธิ์ค่ะ คุณก็ตอบแค่ H อะไรพอ H บวก ตัว reduce คือใครคะ แซด เอ็น ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ช่วยแก้ไขโจทย์นิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็น เอ ยู นะคะ ศูนย์บวกสามบวกสองแล้วก็ศูนย์ค่ะ จากศูนย์เป็นบวกสองเราเรียกว่าเลขออกซิเดชันเพิ่ม จากบวกสามเป็นศูนย์เราเรียกว่าเลขออกซิเดชันลด อ่ะมาค่ะ ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ เขียนยังไงคะ ดึงใครมาคะ ซี ยู สามเอาไปไหม ทำไมไม่เอาไป เพราะว่าแค่เขียนตรงนี้มันก็ทำไมอยู่แล้ว มันดุลอยู่แล้วใช่ไหมคะ เติมกี่อิเล็กตรอนฝั่งไหนคะ สองอิเล็กตรอนฝั่งผลิตภัณฑ์ค่ะ ครึ่ง reduction เอาอะไรไปคะ เอ ยู อะไรคะ สามบวกกับอะไรคะ เอ ยู ค่ะ สมการไม่ดุลเติมอะไรคะ เติมกี่ตัวคะ สามตัวเติมฝั่งไหนคะ เออ เหมือนถามเอา เคยดูไอ้นี่ป่ะนิทานพระราชากับไอ้เนี่ย คนรับใช้ที่ให้ไปดูว่าหมาออกลูกอ่ะ คนรับใช้ก็เดินไปดู อ๋อ พระราชาถามเสียงอะไร อ๋อ หมาออกลูกพะยะค่ะอยู่ใต้ถุน พระราชาก็ถามต่อ มีกี่ตัว เดี๋ยวผมไปนับก่อนนะครับ วิ่งกลับมาบอก มีห้าตัวครับ พระราชาถามต่อ เป็นตัวผู้กี่ตัว เป็นตัวเมียกี่ตัว ลงไปนับอีก อย่างเงี้ย กับอีกคนนึง มหาดเล็กคนนึง พระราชาถามว่าได้ยินเสียงอะไรไหนลองไปดูมาสิ มหาดเล็กคนนั้นถวายรายงานว่า อ๋อ เป็นหมาแม่ลูกอ่อน มีลายสีดำน้ำเงิน ออกลูกมาห้าตัวพะยะค่ะ เป็นตัวเมียสามตัว ตัวผู้สองตัว โดยที่ตัวผู้หลังอานหนึ่งตัว ตัวเมียหลังอานสองตัวพะยะค่ะ อย่างเงี้ย เป็นพระราชาจะเลิฟใคร เออ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อ่ะ บวกกี่อิเล็กตรอน สามอิเล็กตรอนฝั่งสารตั้งต้น ตัวออกซิไดซ์คือ เอ ยู สามบวก และตัว reduce คือ ซี ยู ผ่านไหมเนี่ย ตกลง วันนี้เรียนเรื่องอะไรเนี่ย รู้ไหมเนี่ยเรียนเรื่องอะไร ปฏิกิริยารีเลยคะ รีดอก จะประกอบไปด้วยกี่ปฏิกิริยาย่อย ช่วยกันตอบนะคะ คือปฏิกิริยาออกซิเดชันและปฏิกิริยารีดักชัน ตั้งสติและตอบนะคะ ปฏิกิริยาที่เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นคือ ออกซิเดชัน ปฏิกิริยาที่เลขออกซิเดชันลดลงคือ ปฏิกิริยาที่อิเล็กตรอนอยู่ฝั่งสารตั้งต้นคือ reduction ปฏิกิริยาที่อิเล็กตรอนอยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์คือ ปฏิกิริยาที่ตัว reduce อยู่ไหน อยู่ oxidation ตัว oxidize อยู่ไหน reduction โอเคนะคะอ่าทีนี้ค่ะเด็กๆ มันจะมีตัวกิจกรรมการทดลองที่หนึ่งตรงนี้นะคะที่เราทำมาเดี๋ยวครูปาจะส่งเป็นเฉลยให้เนาะส่วนกิจกรรมที่สองเราจะมาทำกันเองตอนไหนลูกสัปดาห์หน้าเดี๋ยวครูปาแบ่งกลุ่มนะคะเดี๋ยวครูปาแบ่งกลุ่มนะคะส่วนในบัตรกิจกรรมที่หนึ่งหนูเห็นไหมลูกเนื่องจากเรามีคาบเดียวเดี๋ยวหนูต้องไปรอดูเฉลยของห้าทับอะไรคะห้าทับหนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูปาจะเฉลยในส่วนนี้ให้แต่ถ้าเกิดใครทำได้ให้ทำไมมาเลยนักเรียนทำมาแล้วนะคะก็คือตรงเนี้ยต้องทำมาแล้วเข้าใจใช่ปะนะคะอ่ะตรงนี้ต้องทำมาแล้วนะคะทำไปจนถึงจบหน้าเลยลูกสี่สิบสามเพราะฉะนั้นชุดกิจกรรมที่หนึ่งที่เราจะเหลือไว้ยังไม่ได้เฉลยยังไม่ได้ทำจะมีแค่กิจกรรมเดียวคือกิจกรรมการทดลองที่สองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำสัปดาห์หน้าโอเคไหมคะเดี๋ยวเราจบกิจกรรมการทดลองที่สองเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ทำไมคะเอ่อเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทก็เป็นอันจบชุดที่หนึ่งนะจะได้ไม่เสียเวลานะคะอย่าแบบพอเราหยุดเรียนแล้วเราต้องหยุดไปด้วยมันก็เรียนไม่ทันนะคะเพราะว่าอันนี้มีต้องห้าชุดห้าเรื่องนะคะโอเคค่ะเด็กๆคะสำหรับในชุดกิจกรรมนี้นะคะในกิจกรรมการทดลองที่สองอย่าลืมต้องเตรียมเลยค่ะเดี๋ยวครูแบ่งกลุ่มเตรียมจานสีหนึ่งจานที่มีหลุมอย่างน้อยกี่หลุมเก้าหลุมมีกระดาษทิชชู่มีไม้จิ้มฟันมีอะไรคะเอ่อน้ำยาล้างจานติดมานิดนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแคนว่าเตรียมนำเสนอด้วยเพราะว่าวันนั้นทำแลบเสร็จต้องนำเสนอเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ